สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอล รายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับ ทีเด็ดดีๆนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับช่วงนี้ลีกใหญ่กลับมาเตะกันแล้วชอบติดไปนวมชอบนวมชอบเชียร์ก็ตามเรามาได้เลยนะครับเราจะไปที่ลีคเอิงฝรั่งเศสเป็นนีสนะเปิดบ้านพบลองนะครับนี่ก็อยู่อันดับเก้าบนตารางคะแนนส่วนลองอยู่อันดับสองนะครับราคาเปิดมาลองตอบปปนะอืมผลงานหกเกมหลังล่าสุดคู่นี้นี้ชนะสี่นะลองชนะสองนี้ดูดีกว่านะครับอืม มาดูฟอร์มนี้เจ้าบ้านกันหน่อยภาพกว้างๆสิบเกมไปเลยสิบเกมหลังล่าสุดถือว่าผลงานดีกว่าแพ้ยากนะเหนียวแน่นด้วยแพ้แค่สองเกมในสิบเกมหลังอ่ะเสมอไปสี่ชนะสี่โดยรวมดีครับบวกดีด้วยนะครับเสียไปสามบวกไปหกเกมได้นะถือว่าใช้ได้เลย ส่วนนี้ผลงานในบ้านสิบเกมหลังล่าสุด ในบ้านไม่ค่อยดีแพ้ไปห้านะชนะสามเสมอสองนะโดยรวมไม่ค่อยดีแล้วก็บวกไปแค่สี่เกมเสียไปหกเกมอ่ะนี่ในบ้านไม่ค่อยดีนะครับ มาดูผลงานทีมเยือนลองกันหน่อยหกเกมเอาสิบเกมเหมือนกันสิบเกมหลังล่าสุดแพ้เกมเดียวหูฟอร์มดีมากว่ะเสมอหนึ่งชนะถึงแปดเกมนะโอ้โห ฟอร์มดีอัตราการบวกก็ดีด้วยแหละนะบวกไปสองแล้วก็เจ้าหนึ่งเสียเกมเดียวเองค่ะเต็มๆนะเสียครึ่งไปสองเกมเปอร์เซ็นต์การบวกสูงด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ลองสิบเกมหลังล่าสุดเกมเยือนนะเกมเยือนสิบเกมหลังแพ้เกมเดียวต่อริวนะแล้วก็เสมอไปสามชนะหกเกมเลยนะแม่เก็บชัยได้ดีด้วย อัตราการบวกเกมเยือนดีเจ้าไปหนึ่งบวกไปถึงห้าเกมเต็มๆเสียเต็มๆแค่สองเกมแล้วก็มีโดนหารสองนะครับโดยรวมอัตราการบวกดีมากครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะคู่นี้ลองดูดีนะผลงานช่วงหลังก็ดีกว่าผลงานการเล่นช่วงหลังก็ดีเกมเยือนก็ดี total ก็ดีนะครับอยู่อันดับสองเนี่ยคิดว่าบอลมีความมั่นใจนะ ราคาตอนนี้เสมอก็มีนะเสมอที่ลองได้ หนึ่งจุดเจ็ด ว่ะผมคิดว่าเชียร์ได้ลองนะอืมแล้วก็ราคาต่อปปก็ดีนะครับผมว่าเสมอดีกว่านะเสมอที่ลองถ้าบอลมันเสมอมาก็เจ้านะผมคิดว่านี้ลองไม่แพ้นะฟอร์มดีมากมีโอกาสเก็บใช้ได้สูงกว่าเชียร์ลองได้ฮะ ส่วนคู่ที่สองฮะยังอยู่ที่ลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นลอริยงเปิดบ้านพบมงเปริเย่ลอริยงปีนี้เล่นดีนะอยู่อันดับเจ็ดบนตารางเลยส่วนมงเปริเย่อยู่อันดับสิบห้านะครับผลงานช่วงหลัง หกเกมล่าสุดเจอกันมาทีมเยือนดีกว่ามงเปริเย่ชนะถึงห้าไม่เคยแพ้ลอริยงเลยนะเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกด้วยวันนี้แต่ต้องบอกว่าฟอร์มช่วงหลังเล่นดีจริงนะมาดูกัน สิบเกมล่าสุดนะลอริยอง ชนะสามเหนียวแน่นแพ้ยากเสมอไปสี่แล้วก็แพ้ไปสามโดยรวมถือว่าใช้ได้นะครับอัตราการบวกดีบวกไปโหบวกเยอะว่ะ บวกไปหกอ่ะ เสมอหนึ่งเสียไปแค่สองเกมโดนหารหนึ่งนะ เปอร์เซ็นต์การบวกดีด้วยนะฮะ ส่วนลอริยองในบ้านสิบเกมหลังล่าสุดนี่แพ้ไปสองเกมฮะแล้วก็เสมอสองชนะหกผลงานดีนะอัตราการบวกก็ดีบวกห้าเสียห้านะแต่เวลาเสีย มันมีโดนหารสอง สองเกมไงเสียเต็มๆจริงก็สามเกมเท่านั้นนะครับอัตราการบวกอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับลอริยองใช้ได้เลย ส่วนมงเปเย่สิบเกมหลังล่าสุดเย่าเยือนโอ้โหชนะสองเกมแล้วเกมหมุนเครื่องด้วยนะก่อนหน้านี้ผลงานแย่มากเสมอสองแล้วก็แพ้ไปถึงหกเกมครับอัตราการบวกนี่ไม่มีบวกเต็มเลยแม้แต่เกมเดียวนะบวกครึ่งไปสองเกมเสียไปสี่เสมอหนึ่งนะฮะ โอ้เปอร์เซ็นต์การบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงเปล่าไม่รู้ สิบเกมหลังล่าสุดนะมงเปเย่เกมเยือนนะชนะเกมเดียวเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงแปดเกมบวกเต็มๆไปเกมเดียวเท่านั้นนะบวกครึ่งไปสามเกมเสียไปถึงหกเกมครับเปอร์เซ็นต์การบวกน้อยมากนะผมคิดว่าวันนี้โดนอีกนะโดนเจ้าบ้านอีกลอริยองราคาครึ่งลูกได้เต็มนะราคาปปได้ หนึ่งจุดแปด ว่ะผมคิดว่าเจ้าบ้านดูดีน่าเชียร์นะครับเชียร์เจ้าบ้านแล้วกันนะราคาสักนี่นะปปนะฮะเสมอมาโดนหานะมีโอกาสเก็บใช้ได้สูงกว่าเปอร์เซ็นต์สูงที่จะบวกครับเชียร์ลอริยองได้เลยวันนี้ชอบทีเด็ดแบบนี้ตามกันมาได้โปรโมชั่นเยอะมากค่าคอมมิชชั่นนี้ด้วยไม่พลาดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยวันนี้สวัสดีครับ